สวัสดีกันยามแรงๆครับพี่น้องรับชมกันอีกคลิปนะครับช่องดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ มาดูครับผมคลิปนี้ ยังอยู่ที่ บ่อดินนะครับของสาวนุ้ยครับ สาวนุ้ยครับ อ่า ตอนนี้คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดู หัดขับรถแบ็คโฮครับ สาวนุ้ยครับ อ่า ว่าขับยังไม่เป็นครับวันนี้เดี๋ยว ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว จะพามา ขับนะครับ พาดูครับผมพาดู นานเบิ้งครับพี่น้อง ไม่รู้ว่ารถเขายังวิ่งกันอยู่หรือเปล่าครับ หยุดวิ่งหรือยัง คนเศร้าแลนไป คนเศร้าแลนไป
ใส่แล้วจ้ามันใส่แล้ว
ฮะ บ่ต้องใส่ดอกแว่นมันคือคุณหมอโพด ใส่แว่นตาเข้าไปคือคุณหมอโพด มันมาคือคนขับรถดำเว้ย ตั้งใจดูครับดูอะไรครับเนี่ย ดูอะไรครับโอ้โห
เบิ่งพี่ชมพู่
<laughs> ดูคลิปที่ลงเมื่อกี้นี่ครับ <laughs> สาวสีบุญเรืองดัมซิ่ง เฮ้ยดาวซ้ำอหย่างวะลืมตัวเทียเลยซื้อซ่องของอันหนุ่ยเนี่ย
สาวดำซิ่งสิบเรือง
สาวดัมซิ่งสีบุญเรือง ได้กี่เที่ยววันนี้ผลงาน ฮะ
ได้จักเที่ยวต้องถามพี่ด้วย พี่ได้จักเที่ยว
ฮะ
เฮ้ยสี่เที่ยวจังใด
ไอ้ครับได้ซี่
พี่กับสี่เที่ยวแล้ว
ไอ้ครับได้ซี่เที่ยว
เจ็ดเที่ยว
ตอนไหนมาครับเนี่ยได้ซี่ หนุ่ยได้เที่ยว
สาม
ได้สามเป็นเจ็ด <laughs> โอ้ แล่นจากนี้ไปหันครับ ได้เจ็ดเที่ยวครับ <laughs> มัน ยังค่อยลงงานเลยดิ เอาเดี๋ยวรอติดตามชมครับเดี๋ยวจะ ให้สาวหนุ่ย ขับแมคโครครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะหาว่าลูกลูกสาวเท่าแก่ขับรถแมคโครไม่เป็น นี่ครับเวลาที่ขับตักดินลึกๆแบบนี้ครับเสียวแต่เวลาที่ ดินขาดดินพังนะครับดินพาพังนะ อันตรายอยู่นะพี่น้อง อ่า เอ็มร้อยโบกครับเอ็มร้อยโบกเออร้อยโบกคือโบกเดียวก่อน พันโบกเดี๋ยว <laughs> เอ็มพันจอก กำลังจะหาที่ หาสถานที่กว้างๆครับผมสำหรับให้สาวหนุ่ยนะครับขับนะครับ <laughs> <laughs> จักเทียแล้วครับเนี่ย
นะ
จักจักเทียแล้วเทียหนึ่งแล้ว นี่เทียที่สอง ต้องหัดหัดจับดูดูมันค่อยเป็นเร็ว เอาแบบไม่กระดกเลย
เคยก็ควรเหรอ
ยัง
มันก็ควรมันเคยขูดเข้าไป
ฮะ
ถ้าคุบเข้าไปมันก็คล้ายๆควันก็จะ
เออ ลองเห็ดมือเบิ่งดูลองเห็ดมือจกเบิ่งดู
มันต้องไปแบบนี้มันบ่
<laughs> ลองเห็ดสมมติว่ามือเฮา สมมติว่านั่นเป็นมือเฮานั่น เรื่องใด
เห็นไหมว่าถ่ายวิดีโอให้แม่
<laughs> เอาให้เอ็มหน่อยมาถ่ายวิดีโอให้ อืม
แบบแบบแล้ว
เอ็มน้อยร้อยบก จะเป็นคนบันทึกวิดีโอครับ
สร้างภาพจำเป็นครับ
ช่างภาพ ประจำทีมงานนะครับแล้วก็
แบบไรอ่ะ
เอาลงเอาอันนั้นลงก่อนเอา control ลงก่อน control ลงอ่า ผ่อนคันเร่งลงเร่งคันเร่งไปเท่าไหร่เอ็ม
เอาลงแล้ว
ครึ่งป่ะ คันเร่ง
เครื่องปานใดดอกมันมาต่ำกว่านั้นเดียว
เออ
ลงไหม
บ่ต้องเร่งแล้วเอาเท่านั้นแหละ
เอาสำนั้นแล้วพอดีแล้วสำหรับพอดีสำหรับคุณแล้ว อ้าวทำทายืดแขนออกก่อนเออ เฮ็ดอันนี้มันยืดแขนแม่นบ่ พับแขนเขาเฮ็ดจังไดเบิ่งดู อ่า พับแขนเขาเนี่ยจังซั่น พับปุงกีเบิ่งดูเออหงายปุงกีเบิ่งดูบัดนี้หงายปุงกี หงายปุงกี เอาบูมลงมาดิเอาบูมลง เอาลงเอาลงอันนั้นขึ้นเอาลงเออ นั่นเป็นการลง แล้ววันนี้สวิงมึงด้วยวันนี้สวิง เออ
บอกเด้อ
พอวันนี้สวิงไปทางพ้น <laughs> เอาบัดนี้ บัดนี้ลองตักมึงดูบัดนี้ลองเดมือออกไป เดมือออกไป ตักซื้อนี่บ่เอาซื้อพุ่นยัง เอาซื้อนั่นสวิงไปยังน้อย อีกอีกยังน้อยอีกน้อย เอานั่นละจกลงมาเนี่ย โอ้ยก็เป็นปานนี้ตัว ง้อปุงกีเขาก่อนง้อปุงกีเขาก่อน เออ สวิงไปพุ่นมาสวิงไปพุ่น
โอ้จะวิ่งไปทางไหน
สวิงไปทางพุ่น ว่ามานี่เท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  เทออก อันละสวิงมาอีก มาตักมังเกานี่มาตักมังเกา
โอ้มันไวเนี่ย
ค่อยๆเฮ็ดก็ได้ค่อยๆเฮ็ดตัวค่อยๆเฮ็ดตัว
เออ
เออ
เอาไว้
เบิดแล้ว
เสียบลงอ่า อย่าเสียบลงข้างหลายไหมล่ะ ปล่อยลงอย่างไรปล่อยเอา <laughs> เอาอันนี้ เอา
ว่า
ขุดเข้ามาขุดเข้ามามันว่าเป็นอย่างดอกมันว่าเป็นอย่างดอก งอแขนเข้ามาน้ำพับแขนเข้ามาน้ำแหม เออ ยกขึ้นมายกขึ้น สวิงไป ปล่อยลงมาเนี่ย <laughs> กำลังเครียดมากครับซีเรียสมากเลยครับ <laughs> ตั้งใจคักหลาย ไม่ต้องตั้งใจคักดอกเอา เออ พอแล้วพอแล้วมันจีเดียง เฮาเฮ็ดจังซี่แหม เฮาเฮาดึงดึงดึงเขามาหลายๆตัว อันปุงกี้เฮาก็งอเขาค่อยๆแล้ว บูมยกขึ้นนำ แล้วก็เดมือไปแล้วก็เกามาไกลๆจังซี่แหม
เขาจังไหน
ก็ดึงเฮาดึงดึงดึงร่วมไหมดึงร่วมหลายๆตัวพร้อมกัน มันค่อยเป็นเร็ว อันเฮาเฮ็ดจึกจักจึกจังสิมันคือหุ่นยนต์ เฮาต้องเล่นแบบ ดึงปึ๊บไปจึกเออเข้ามาจังซี่พร้อมๆกันมันสิเข้ามาเลย แม่นจังซั่นล่ะเอาลองเบิ่ง เหยียดแขนอ่อนเหยียดปุงกี้ออกก่อนเหยียดปุงกี้ออก เหยียดออกสุดเลย ปุงกี้เด้เงี้ยออกสุดไหม หงายปุงกี้ออก อันละ วางลงมานี่วางลง วางลง เออสำนันละบัดนี้เอาเฮ็ดเฮ็ดเข้ามาคือไอ้บอกเฮ็ด จังซี่ เอาขึ้นน้ำเอาเอาบูมยกบูมขึ้นน้ำ ดึงออกมาข้างหลังเออ ดึงออกมาข้างหลัง ปุงกี้เฮาเฮาอย่าพับเร็วหลาย อย่าพับเร็วหลาย ขออนุญาตครับพี่น้อง
ครั้งที่สองอ่ะ ครั้งที่สองเองเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับขอเวลานอกแป๊บหนึ่งครับผมอ่า เป็นการ ฝึก ฝึกท่าขับรถแมคโครครับผม เอา เดี๋ยวให้เอ็มหน่อยมาถ่ายให้เนี่ยเบิร์ดแบตหรอของ
เบิดแล้ว
เครื่องนั้นเบิร์ดแบตบ่เอามาถ่ายให้ด้วยนี่ เอา เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิสอนให้น้องครับแป๊บหนึ่งครับผม เอา เดี๋ยวไป เดี๋ยวเอาท่านี้ก็ได้ท่านี้ก็ได้ ลองไปว่างลง เดี๋ยว เอาปล่อยออกก่อน เดี๋ยว อย่าหามาจับมือด้วย จับก่อนจับก่อน ดูสังเกตว่าเขาเขาเด้งแขนออก เขาก็ต้องไปเฮ็ดเขาเอง เขาแบบยกขาเรา นี่นี่คือต้องป้องกัน ต้องจะเข้าตักดิน สมมติว่าเขาเขาลากมา เข้ากับ เอาไป ต้องจะเฝ้าตัก ให้ให้ให้เศร้าเศร้าอากาศเบิ่งก่อน เดี๋ยวว่า เศร้าอากาศเบิ่งก่อน ยกขึ้นเราเศร้าเราเศร้า เนี่ยสมมติว่าเขาตักดินสมมติว่าเขาตักดิน เศร้าอากาศ เบิ่ง เบิ่งว่ามัน มันเห็นหยังมือเอาไปมันเห็นหยัง คำสั่งมันอยู่มือเฮา เบิ่งสวิงก็ได้เฮาสิ ไปไหนก็ได้ก็เศร้าเบิ่งเศร้าเบิ่งอากาศก่อน อย่าเฝ้าตักเศร้าอากาศก่อนเอา <laughs>
ตักลมตักแรงก่อน
ตักลมตักแรงมึงก่อน รักษาระดับมากก่อนเนาะ ลองลองหลุดมาหลุดมาถุยมานะ ตักลมตักแรงมึงก่อนเนาะตักลมตักแรงมึงก่อน
ตักอะไรมันเปล่า
<laughs> ตักอากาศเบิ้งตัวเบิ้งเบิ้งปุงกีมันบานเฮ็ดงานแนวใดมันเฮ็ดจังได เอา <laughs> เอา ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับอันนี้เป็นครั้งที่สองนะ วัตสองเทียมันมาตรพัดเกิดมา <laughs> วัตสองเทียครับพี่น้องถือว่า ก็ยังถือว่าโอเคนะครับครั้งที่สอง เดี๋ยวถ้าเรา ถ้าฝึกบ่อยๆนะครับถ้า หัด บ่อยๆนะครับก็มันก็เป็นเองครับผมก็เป็นเอง เออ ตักลมตักแรงมึงก่อนไหม ตักอากาศมึงก่อน ตักอากาศมึงก่อน ดึงเข้ามาแล้วก็เหยียดแขนออกไปเหยียดแขนเข้ามาโง่แขนเข้ามาพับปุงกีสวิงไปมา อ่า นี่ก็ค่ำแล้วครับผม เอาโอเคละค่ำแล้ว ค่ำแล้วพอละ
เดี๋ยวพี่สิไปฮัดอันนี้
ฮะ
ฮัดหลอกให้แน่
หาจังไดก่อน
ฮัดคือจังหัดหลอกให้แน่แล้วก็
เออเอาเฮา มันมีอยู่วงสวิงมือ จึกจังซี่ปื๊ดจังซี่ไหม เฮ็ดมือไหม มันสิคือเฮาวาดรูปล่ะคือ คือหน่วยวานล่ะมันคือวาดรูปล่ะ ไปโอเค
เพราะ เป็นก่อน
ดึงขึ้นไปก่อนดึงขึ้นไปเก็บขึ้นไป อันนี้ ดึงเก็บขึ้นไป เออ พับเก็บขึ้นไปเออลงมาทีนี้ โอ้ เอาโอเคครับ ก็เป็นครั้งที่สองนะ ก็
พอแล้วบ่ครับ
ถือว่า ใช้ได้เนาะครั้งที่สองฮะ
พอแล้วบ่ครับ
พอแล้วละ <laughs> หัดทีละมือละน้อยมือละนิดเอา
ครับ
หลอกไม่เลย
เอาคลิปนี้
มื้ออื่นมื้ออื่นถ่ายใหม่มื้ออื่น
พื้นไทยไหม เอา โอเคครับ คลิปนี้ก็พอไว้เพียงแค่นี้เนาะ อ่ะ นี่ครับสาวหนุ่ยนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สาวหนุ่ย อ่า เอาเป็นหน้าที่ของเอ็มหน่อย ผมบัดเนี่ย เห็นปะ ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปนี้สวัสดีครับ